เฮ้ย มอไซค์มา What is for must be out แผนของผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัว canone เนาะคือ ถ้าเป็นไปได้ผมคงเอาเจาะ canone ไว้ในบ้านแล้วให้เป็นปืนใหญ่ auto fire แหละ ถ้าเกิดผมจะ aggressive ใช่ไหมคือผมก็ลาก canone ออกมาขึ้นแนวหน้าแล้วก็ยิงอัดบ้านเขาแต่ด้วยความที่เป็น map 1-1เนาะผมไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่มัน คือถ้า canone มันตกไปอยู่ในมือศัตรูผมจะชิบหายแทนเพราะว่าด้วยความที่มันปืนใหญ่ที่ auto fire ได้เนาะ คือหลายคนอาจจะบอกว่า canone มันห่วยอย่างงู้นอย่างนี้คือผมจะบอกว่าไม่นะตัวมันอยู่ในจุดที่เรียกว่าค่อนข้าง broken อยู่ในระดับหนึ่ง คือมัน ถ้ามาเทียบกับตัวบิชอปหรือเวเป้เนี่ยมันอาจจะดีไม่เท่าเพราะว่า มันต้องมาเสียเวลาวุ่นวายเนาะแต่ว่าจุดที่มันได้เปรียบเลยคือมันมีระบบ auto fire อะแค่ข้อเสียคือคุณต้องคอยแบกมันวิ่งไปวิ่งมาซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้คุมตรงนั้นแล้วไม่ได้ดึง value ที่แท้จริงของมันออกมาได้ สำหรับตัว canone เนาะ อีกฝั่งผมเป็นอะไรอ๋อเป็นเมกา น่าจะมีตัวไอ้ L640 แหละคิดว่านะ ตัวจี๊ปโอเค Four wheel with a big gun จี๊ปหนึ่งดาวโอเค armor ไปโน่นไปโน่นไปโน่น ผมวางกับระเบิดเร็วเนาะเขาเปิดไปบ้านไรเฟิลด้วย ถ้ารถจี๊ปตายผมจะดีใจมาก ไม่กูขึ้นบ้านไปแล้วเพื่อน Emergency Repair ไปแล้วเลย คิดว่าอาจจะไม่ได้ Emergency Repair อาจจะแค่ ไม่ สวัสดีครับ ออกไปชิวๆ นี่มา ผมพยายามไปซ้อนเขาเนาะ แต่อาจจะไม่ค่อยได้คิดว่านะ อาจจะคิดว่าอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวซีแพ้แล้วเรียบร้อย ไปชิวๆ นี้แปะนี่ แล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรผมเตรียมขึ้นบ้านละ Come on มาเร็วๆ นี่กลับบ้านไป กลึบ จบ เดี๋ยวเตรียมปืนกลต่อเนาะ แล้วเฟนแมนอีกตัวหนึ่งคิดว่าน่าจะเดินมาถึงสกอปแหละ ผมก็วิ่งไปตัดน้ำมันเนาะถ้าเขาวางช่างผมก็แตกเลย ตอนนี้เดี๋ยวนี้ด้วย ตอนนี้แทะเขาไปก่อน ไม่เว้ย กระโดดขึ้นหลังบ้านหน่อยครับ แล้วแมนตัวที่สองตัวที่สามไปไหนเทคบ้านเอา M16 แน่เลยผมคิดว่า ยิงมึงยิงมึง คิดว่าจะเทคบ้านเอา M16 สวัสดีครับ ผมอยากให้ไอ้เฮียที่มันวิ่งไปโดนกับระเบิดตายมากเลย เอาเป็นไม้ตียุงเนาะวันนี้ ยังนิ่งอยู่แฮะ MG550 is ready ก็ไขกับมึงไปเรื่อยๆนะเพื่อน ปืนกลมานี่หน่อยครับ มาแน่เลย ผมได้น้ำมันจากฝั่งนู้นเนาะ ยังไม่เทคยังไม่เทค อ๋อดอก จี๊ปไม่ได้เล่นจี๊ปครอบธง จี๊ปดรอปของ ว่ากับตันโอเค ไม่รู้ไม่เป็นไรเพื่อนกูแค่แวะครับธงเฉยๆ อยู่นั้นละ กัปตันเต็มเลย ผมยังไม่คออินนะ ดูลาดเราไปก่อน ผมไม่เคลียร์ให้ตอบปืนกลหน้าบ้านเลยจากใจ เราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้เนาะ เดี๋ยวเทคอันนี้มา ก็นี้ ก็นี่ ปืนไฟหนึ่ง
We have been given an L6/40 light panzer.
ตีจ้า เรามาแปะมือกันหน่อยเนาะ ปืนหลักมันโดน nerf มา มันก็ไว้บ้างเลย ผมว่าอีกปืนกระบอกหนึ่งไว้เป็นปืนธรรมดาเนาะ คือส่วนหนึ่งคือ save กระสุนด้วย อีกส่วนหนึ่งคือผมเผื่อไว้ยิงรถจี๊ปนะ นี่ก็เหลือแค่เล่นรถจี๊ปเขาวิ่งไปทำงาน โคตรลังแกแม่ง มันเป็นสภาพปกติอยู่แล้วเนาะเวลาเอาอเมริกามาสู้กับแบ็กอะคืออีกฝั่งไม่เป็นทหารยานยนต์อะ นี่ผมก็ติดอันนี้แล้วก็อัพอันนี้ ไม่ เอดิกันขึ้นยังเอดิกันน่าจะยังไม่ขึ้น เขาไม่เอาน้ำมันทางนู้นเลยเนี่ย นี่มาแคปตรงไป ตัวไหนที่หลงผมก็จะเผาให้ตายคาบ้านไปเลย โอเคชนะ ชนะมาชนะมาชนะมา มึงไปนี่ไหม รอดูแป๊บหนึ่งเนาะ
Coordinates received.
เรา คือผมเล่นแบบเล่นไม่รีบร้อนเลย โอ้ไม่โดนเพื่อน
Infantry! We hit like a nice
ตรงกลางเป็นปืนกลเนาะเพราะฉะนั้นผมจะลงล่าง แล้วน่าจะรอคาโนนี่แล้วแหละ เดี๋ยวระหว่างรอเอา smoke มาก่อน smoke ยังไม่ต้อง ผมต้องการปืนกลก่อน
Ready, willing and able. Moving into skirmish formation. Everything in order. Forward
นี่ไปยิงนู่นไป ชเน่เขาขึ้นแล้วด้วย ไม่ระวังอาจจะตายได้ AT gun เปลี่ยนทิศอยู่ดีละ
Supply lines are cut. Territory is isolated. MG-34 and crew standing by.
เอ๊ะกูออกปืนกลมาแล้วนี่หว่าก็กูจะออกเกมกูบอกทำไมวะ เพิ่งสังเกตเป็นกรรมช่างมันเถอะ AT gun คู่โอเค AT gun คู่
Proximity alarm near our munitions point.
นี่มานี่ ไปตั้งนู่นไป ตอนเขาต่อ
Enemy forward
โอ้เฮียไม่มีใครสนใจเลยแฟนเลย หาคือเราไม่มีนี่เนาะรถพยาบาลอะ กลับมา ผมไม่อยากให้เขาเสียโมเดลเนาะ รถจี๊ปเจ้ากรรมก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ลืมไปเลยว่าแม่ง ต้องไปเอาไอ้ดีมาไอ้อะไรวะ AT gun ปอกปืนกลมาแล้วออกมาทำไมกระบอกก็ไม่รู้ ตั้งนู่นไป ไปสเกลข้างบนเนาะ ก็อันนี้เติมเลือดด้วยครับ นี่กลับมา ต้องใช้ CP อีกน็อตหนึ่งเนาะ ขุดบ้านไปเลยไป อะไรแบบอ๋อรถจี๊ป งั้น อะไรแตก อะไรแตก จะฟรีโอเค กลับมา กลับมา จะฟรีมาจะฟรีมา กองอยู่ตรงกลางถ้าไม่กดผิดอะไปเอาเป็น อะไรวะไปทีกันอะผมจะรับมือได้ไม่ก็ Panzerjäger แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นคนคู่ก็โอเคเหมือนกันอะตอบได้ที่ยังไม่ทำตกนะ มันจะแสดงผลตอนที่ผมได้นี่เนาะไอ้เว็บทีมอะเคได้ canone มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอันนี้รับไปรถไฟบาลเนาะแล้วก็ drop ไว้แถวๆหน้าบ้านแล้วกัน โอเคเขายิงทิ้งไว้ ยิงนั่นไป นี่ cooldown อยู่ ปืนกลกูถอยไปแล้วไม่ใช่หรอ ออกมาเดี๋ยวตายคาบ้านว่าตายคาบ้านแน่ โอเค นี่กลับเลยครับ เพลินว่าตอนนี้กำลังเป็นช่วง downtime ครับ ที่เหลือก็รอ P3 เนาะ KAT อยู่นี่ นั่นแหละกำลังเข็นมาอยู่ คือต่างฝ่ายต่างก็ไม่เข้าอ่ะ นั้นไปนู่นไป machine gun อยู่ตรงนั้น P3 มา ฐานแม่งไม่มีเลือด มึง cooldown เสร็จแล้วโอเค อย่า โอเคกูต้องกลับบ้านละ หยุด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  กูมีฟุตเปอร์ปูสนามดีกว่าลืมไป เรา smoke screen มา นี้ล็อกคงไป อะไรตาย อามีเริ่มใหญ่อะเริ่มคุมยาก นี่มานี่มา นี่ไปแปะตรงนู้นดีละ เราลองเดินไปหน่อยเนาะ นั้นไปนู่นไป เฮ้ยเอติกันอยู่ตัวเดียว ช่างมาช่างหัว อ๋อเครื่องมันแตก ทัฟฟี่คันหนึ่ง โอเค เรากลับมาแป๊บหนึ่งเรากลับมาแป๊บหนึ่งแล้วยิง AT gun ต่อด้วย canone ยิงใส่ถึงบ้านได้เนาะ นี่ไปแปะตรงนู้นไป จะจิกได้ป่าวะ เฮ้ยเฮีย เฮียเกินไป จะไม่รอดนะ ดุ้ง ได้ ขาด
The enemy is outmaneuvered and undone.
ขาดเลย
Congratulations, Commandant.
คือ Rifleman ไม่ไหวนะ แต่ว่า โดนแดก dominate แดกมาคนโทนกระจุยกระจาย แถม คือถ้าใน44มันไม่ได้ใช้ feature นี้เว้ย อะไรวะ Caesar Tow ของไอ้ canone แต่พอเป็น1-1ปุ๊บแม่งจอด canone ไว้ในบ้านแล้วก็ยิงยิงออกไปใส่ฐานศัตรูอะไว้สติที่หายทำอะไรไม่ได้ด้วยนอกจากจะระเบิดบ้านอะ L640ก็ทำงานดีอยู่ แค่ปืนไฟกระบอกเดียวนะ แบบหลายคนมักจะอะไรวะวิ่งได แดกเข้าไปเทโลเข้าไปใส่เนาะแต่จริงๆแดกเขาแสดงประสิทธิภาพจริงๆช่วง ไอ้ตั้งแต่6นาที8นาทีเป็นต้นไปเนาะคือ6นาทีได้ call in แล้ว8นาทีจะเป็นช่วงมี spike สูงสุดอะ ซึ่งคือถ้าเป็นอังกฤษมันออกสตัวตอนนาทีที่7ได้ ถ้าผมไม่กดผิดใช่ไหมออกเป็น Panzerjäger ก็รับมือได้หรือไม่ก็ AT gun เนี่ย แล้วก็เอาไอ้ L640 ลากลากหัวคมๆต่อ ส่วน Gustattori จริงๆจะออกมาเล่นก็ได้นะ เปลี่ยนปืนกลสักสองกระบอกไปเป็น Gustattori เนี่ยแต่ว่า อาจจะต้อง cancel tech เรื่อง tech upgrade ไปเพราะว่า manpower มันกินเยอะเนาะแล้ว Afrika Korps มันมีปัญหาเรื่อง manpower issue อะไม่ใช่ว่าตัวนี้มันแพงเกินนะ แต่ว่า ปัญหา manpower issue เฉย วันนี้กูไม่ได้เล่นแดกนานมากเลยเนี่ยแรงเกหายหมดเลย